สวัสดีครับผม พบกับเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวา ที่เข้าครับพี่น้องครับวันนี้พา บุญส่งไป เป็นตัวแทนของ สุ่มแซมสันขวัญเมืองนะครับเนาะ ไปงานวันเกิด น้องโมมีนะครับผมนี่ครับพี่น้อง ดูบรรยากาศครับ นี่ครับบุญส่งก็แต่ง ชุดแบบเต็มตัวแล้วนะครับเนาะชุดกระสิเขินนิดหน่อยครับมาพี่มาพี่มาเลย เว้ยนะ เอา นี่นะครับ นี่ครับ หลังจาก เกือบปีแล้วนะครับเนาะไม่ค่อยได้ แต่งตัวแบบ เต็มสุดนะครับเนาะ นี่ครับ ชุดเพิ่นก็เป็นเขินๆเลยครับพี่น้องครับพี่น้อง นี่ครับ ไปมาแล้ว นี่ครับ บรรยากาศครับนี่ก็ อาจจะมีสร้างอยู่ประมาณหลายเชือกครับผมมาพี่ มาแล้วเมื่อพี่นะ นี่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้ว มาแล้วครับหล่อมาก
เนี่ย
มันกายแล้ว
สิได้ว่าว่าพี่
ว่าบุญส่งไม่สูงนะแต่ว่าชุดก็ขืนหมดเลย
ครับ เอา
มันดึงมาโทกัน
เอา เอา เออ เอา
โอ้
ไอ
มาแล้ว
แซมสันจะไปทางไหนเนาะพี่
ไปบ้านอะไรนะบ้านน้องมินนี่
อ๋อมินนี่
ส่วน บุญส่งเราจะไป โมเมนะคะดูวันนี้
บอกว่าตัวไม่โตทำไมชุดเขิน
ตัวไม่โตทำไมถึงเขินเนาะ โอ้ บอลก็เข้ากันมากนะครับหมวกก็สีสันสดใส
นี่ก็
ชอบหมวกนี้มากครับหมวกอินดี้ฮะชอบ ขอปันเตอร์เขาก็ไม่ให้
ของจันหยองอันนึงอยู่ใส่ละ
อันนี้ของเราอยู่
โอ้ยทำไมคนขี่ช้างทำไมสาแท้
เอา ไปก้อนน่ะบุญส่งน่ะ งานเขาของโตนะคนเขาไปหลาย
อ๋อ เอ้นี่เอาหมอไม่ก็ถ่ายอยู่นี่บ่ โมมี่ก็ไปบ่พี่
มันคนละงานบ่
แม่นบ่
ทำไมงานเดียวกัน
แม่นบ่
ทำไมงานไหนล่ะ
จักครับพี่ <laughs> ไป
โตไปก็รู้
ตอนส่งมา
งานเขาไป
เอามา
มินนี่นะ
มาเร็ว มา ตอนส่งมา มาเร็ว ไป
ล้างไว้เฉยๆ
ฮะเร็ว มา
ยังไม่หมดเลย บุญส่งก็จะไปก่อนเพราะว่าคนละงานครับวันนี้เราแบ่งหน้าที่กัน
ไปแล้วครับ มาไปเลย
ส่งไปบ้านเนาะ
ไปมามาเบ็ด มามาเร็ว ค่อย ค่อย เฮ้ย นี่ครับผม บุญส่งเขา กำลังจะไป วันเกิดนะครับเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากติดตามเด้อครับ ช่วงนี้ครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำครับผม อีเนาะ เฮ้ย ไปลูกพี่ ยังเหรอพี่ พอดีเราไปเก็บตัวเหรอ ผมพี่น้องครับ ดูบรรยากาศครับ ค่อย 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 เฮ้ย ครับผม บรรยากาศนะครับเนาะ แล้วก็กินอยู่ เดี๋ยวผม ช้างตัวนี้ก็หลายนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะขอขี่บุญส่งก่อน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอยู่หม่องช้างเยอะให้เบิ่งนะครับเนาะ ฝากติดตามนำด้วยครับผม สวัสดีครับผม ครับผม เดี๋ยวเราก็ มาถึงฮอดหม่องบริเวณใน อันนี้แล้วครับเนาะ ว่างานวันเกิด โมเมนะครับเนาะ นี่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ เก็บของเราครับ
สร้างบุญล้านสร้าง ให้พ่อใหญ่กิน
โมเมครับพี่น้อง เจ้าของวันเกิดเนาะครับเนาะ นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ อันนี้จะ ฮัลโหล ฮัลโหล how are you?
I'm fine.
Thank you, and you? Sit down, sit down,
And you?
sit down. <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยอีหล่าผมว่าเป็นยัง มาตรการไปยังฝนคือบ่ตกจังเที่ยครับตั้งเขาว่าก็บ่ตกจังเที่ยเลยครับ เออมิสเตอร์ใหม่นะครับนี่ครับ <laughs> นี่ก็เป็นสร้างเฟสนะครับเนาะผู้เล็กของลูกนะครับที่เป็นเพจผู้นะครับเนาะ นี่เราก็จะมาอยู่กับ อรไทยนะครับเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ ครับเปิดแล้วครับผม <laughs>
นึกว่ามาโชว์ความ
เออไม่ครับผม
ไม่ได้ไปกับ ไป แซมสันคนเมือง
อ๋อไม่ได้ไปครับแซมสันไปอีกหม้องหนึงครับอันนี้เพิ่นมาแทนแซมสันเนี่ยครับ อีกหม้องหนึงนะครับผม
ทำไมไม่เอาแซมสันมา
<laughs> ครับเป็นบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆก็มีครับพี่น้องครับเบิ่ง ไปเที่ยวเนาะ
เขาเลยไม่เอาโทรศัพท์
โอ้ยจากกระมังเอาชามไปแล้วนะ แย่งชามได้ไหมนั่นน่ะ แย่งชามได้ไหมนั่นน่ะ
นะครับ คือจะเป็นชื่นใจนะครับเนาะพี่น้อง
เอาบุญส่งบ่
ครับ <laughs> ครับ ยังไงก็ฝากติดตามนำเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม มา มาพี่ มาเลย เดินมา ลง เดินนะพี่ มาเลย เดินนะพี่ โอเคครับ